เนื่องจากฟุตบอลไทยลีกที่ในขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงปิดฤดูกาลทำให้เรื่องราวของการแข่งขันต่างๆนั้นเงียบเหงาลงไปโดยปริยาย แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เงียบเหงาตามและแทบจะลุกเป็นไฟ คือเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะ ที่ทีมต่างๆในศึกไทยลีกนั้นขยับเสริมทัพกันอย่างดุเดือด โดยในวันนี้เราจะพาไปดู 5 ดีลสะเทือนไทยลีก 2021 EP 2 ในฉบับอัปเดตล่าสุดในวันที่ 26 เมษายน 2564 ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ โดยดีลแรกได้แก่การเสริมทัพของชลบุรี FC ที่คว้าตัวยูบยองซูกองหน้าดีกรีทีมชาติเกาหลีใต้มาจากอยุธยายูไนเต็ด ซึ่งต้องบอกว่ายูบยองซูเป็นนักเตะที่ชลบุรี FC นั้นจับตามองมาอย่างยาวนาน และก็มีอีกหลายทีมในศึกไทยลีกเช่นกันที่ต้องการดึงตัวเขาไปร่วมทัพ เพราะในฤดูกาลที่ผ่านมายูบยองซูนั้นโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงและยิงไปถึง 22 ประตูให้กับอยุธยายูไนเต็ดในศึกไทยลีก 2 โดยยูบยองซูเคยผ่านการค้าแข้งมาทั้งกับอินชอนยูไนเต็ดลงเล่น 67 นัดยิงไป 37 ประตู กับอัลฮิลาลลงเล่น 44 นัดยิงไป 16 ประตู และกับลอสตอฟลงเล่นไป 28 นัดยิงไป 15 ประตู พร้อมทั้งยังช่วยให้ลอสตอฟคว้าแชมป์รัสเซียคัพมาครองได้สำเร็จ และที่สำคัญเขาเคยติดทีมชาติเกาหลีใต้ชุดใหญ่ไปถึง 8 นัด ดีลที่ 2 ได้แก่ดีลสะเทือนไทยลีก 2 ของเมืองกาญยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ไฟแรง ที่คว้าตัวแฮร์ริสัน ไคออนกองหน้าชาวบราซิลจากสุพรรณบุรี FC ไปร่วมทัพ ซึ่งแฮร์ริสัน ไคออนถือว่าเป็นกองหน้าระดับท็อปแห่งศึกไทยลีก จากการลงเล่น 28 นัดในฤดูกาลที่ผ่านมา เขายิงไปถึง 13 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ โดยแบ่งเป็นกับชลบุรี FC 14 นัด 6 ประตู กับสุพรรณบุรี FC 14 นัด 7 ประตู 4 แอสซิสต์และเขายังเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้สุพรรณบุรี FC รอดพ้นจากการตกชั้นในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งการที่กองหน้าระดับแฮร์ริสัน ไคออนยอมลงมาเล่นในศึกไทยลีก 2 เช่นนี้ คาดว่าค่าเหนื่อยของเขาจะอยู่ในระดับเดียวกับเลอันโด อัสซัมเซาที่ย้ายมาเมืองกาญก่อนหน้านี้ ที่รับค่าเหนื่อยประมาณ 600,000 บาทต่อเดือนหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำดีลที่ 3 ได้แก่ดีลที่นครราชสีมามาสด้าคว้าตัวควาเบนา อัปเปียคูบี ปีกชาวออสเตรเลียเชื้อสายกาหน้ามาจากเวสเทิร์นยูไนเต็ดในลีกออสเตรเลีย ควาเบนา อัปเปียคูบี ปัจจุบันอายุ 28 ปี ผ่านการค้าแข้งในเอลีกออสเตรเลียมาอย่างโชกโชน ซึ่งผลงานที่โดดเด่นที่สุดของเขาคงหนีไม่พ้นการพาเวสเทิร์นซิดนีย์วันเดอร์เลอร์คว้าแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2014 ซึ่งเขาคือหนึ่งในขุนพลสำคัญของทีมในชุดนั้น โดยในฤดูกาลที่ผ่านมากับเวสเทิร์นยูไนเต็ดเขาลงเล่นไปทั้งหมด 6 นัดยิงไป 1 ประตู ดีลที่ 4 ยังอยู่ที่นครราชสีมามาสด้ากับดีลการคว้าตัวมาโคซาฮาเน็กมิดฟิลด์ตัวรุกชาวออสเตรียมาจากฟอริสดอร์เฟอร์ในลีกออสเตรียโดยมาโคซาฮาเน็กปัจจุบันอายุ 31 ปีผ่านการค้าแข้งมาอย่างโชกโชนในทวีปยุโรปและอยู่ในทีมไฮเบอร์เนียนชุดรองแชมป์โปแลนด์พรีเมียร์ลีกปี 2018 และเคยลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกกับไฮเบอร์เนียนมาแล้ว ฤดูกาลที่ผ่านมาซาฮาเน็กลงเล่นให้กับฟอริสดอร์เฟอร์ไป 20 นัดยิงไป 12 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ซึ่งมาโคซาฮาเน็กถูกคาดหวังว่าจะเข้ามาเป็นจอมทัพคนใหม่ของนครราชสีมามาสด้า FC ในฤดูกาลถัดไปแทนที่จีดี้คานยุกจอมทัพคนเก่าที่ถูกทีมปล่อยตัวออกไป และดีลสุดท้ายดีลที่ 5 ได้แก่ดีลการคว้าตัวริชาร์ด ซูคุตา ปาซูกองหน้าชาวเยอรมันเชื้อสายคองโกของโปลิสเทโล โดยริชาร์ด ซูคุตา ปาซูปัจจุบันอายุ 30 ปีผ่านการค้าแข้งในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันมาทั้งกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นซังเปาลีและไกเซอร์สเลาเทิร์น และเขายังติดทีมชาติเยอรมันชุดเยาวชนแทบจะทุกชุดไล่ตั้งแต่ชุด U17 U18 U19 U20 และ U21 โดยในฤดูกาลที่ผ่านมาริชาร์ด ซูคุตา ปาซูลงเล่นให้กับโซอีแลนด์ทีมในศึกเคลีก 2 โดยลงเล่นไปทั้งหมด 23 นัดยิงไป 7 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ทุกคนมีความเห็นว่ายังไงเกี่ยวกับ 5 ดีลที่ได้กล่าวมากันบ้างและคิดว่านักเตะคนไหนจะโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นที่สุดในบรรดา 5 ดีลนี้ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ